สนับสนุนโดยเครื่องเสียงเอาพาย เครื่องเสียงเอาพาย
สนับสนุนโดยเครื่องเสียงเอาไฮ
โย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  โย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 
อันนี้คือเราอยู่ในเทคใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้อยู่แถวเอกมัยอันนี้อยู่แถวไหนเนี่ย
รังสิตปทุมธานีลำลูกกา ไปเลยน้องพี่อ๋อเนี่ย
หยุดถ้าไม่หยุดจะไม่จ่ายค่าตัว
อุ้ย เรียบร้อยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะอยู่ข้างหลังแล้วเนี่ยที่น้องๆเต้นกันเนี่ยเพราะว่าเขามีไฟแฟลชคุณผู้ชมซึ่งจริงๆแล้วเป็นรถ VIP ไม่ได้เป็นผับข้างทางอย่างที่มันเต้นเลย ข้างหลังประกอบด้วยอะไรบ้างคะ
ครับ ข้างหลังก็ประกอบด้วยซับวูเฟอร์ครับ 12 นิ้ว 2 ดอก
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็จะมี processor ตัวที่ 3 ครับที่อยู่ตรงนี้
ตรงนี้
ถูกต้อง
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ
ครับก็สีแดงฮะที่บอกสีแดงใช่ใช่ใช่สีแดง
ก็สีแดง
นี่ไม่ได้รักธรรมดานี่คลั่งนะคะเขาเรียกคลั่ง
ตัวนี้นี่ดอกเท่าไหร่ยังไงคะ
ครับ 12 นิ้วครับ 2 ดอกในตู้ปิดเป็นตู้ปิด
12 เนี่ยเป็นตู้ปิดยังไง
ตู้มันจะมีอยู่ 3 ลักษณะใหญ่ๆตู้ปิดตู้เปิดตู้
ค่ะ
port
ยังไงอะตู้ปิดคืออะไร
ตู้ปิดเนี่ยจะได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุด
ทำไมอะคะ
เพราะมันไม่มี port ให้ลมออกฮะมันจะออกมาจากลำโพงเองแท้ๆเลย
คือมันปิดแน่นหมดเลยคือไม่มีแอร์เข้าไปอยู่ข้างใน
ส่วน หมดเลยครับ ไม่มีแอร์เข้าไปอยู่ข้างในถูกต้องส่วนตู้เปิดเนี่ยมันจะมี port ให้ออกนะครับแล้วอีกตู้หนึ่งเขาเรียกตู้ bandpass มันจะเป็นตู้แบบลำโพงใหญ่ๆประมาณนั้นแต่
บุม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 
คุณภาพมันจะด้อยกว่าพวกตู้ปิด
อ๋อคือตู้ปิดในที่นี้คือไม่มีอากาศวนรอบของตัวซับวูเฟอร์เลย
ไม่มี อยู่ข้างในเลยครับ
อยู่ข้างในหมดเลยแน่นเลย
แน่นอยู่ข้างในถูกต้อง
เป็นสุญญากาศไป
แล้วจะได้คุณภาพของเสียงที่เต็มร้อยตู้ปิด
เสียงมันก็จะแบบตึมก็เลยเรียกว่าตู้ปิด
อยู่ตู้ปิดครับ
แล้วตัวตู้นี่คือทำมาจาก
ไม้ครับ
เป็นไม้เป็นตู้ไม้ต่างกันไหมระหว่างตู้ไม้กับตู้อะคริลิกโดยส่วนตัว
เป็นไม้ ตู้ไม้ผมว่าดีกว่ามวลมันแน่นกว่าครับไม้ใช่ดีกว่าอะคริลิกต้องครับ
อ๋อมันก็จะดีกว่าในความรู้สึกเราใช่ไหม
ต้องในความรู้สึกของเราใช่ครับ
แล้วตรงนี้ค่ะก็ยังคงคอนเซ็ปต์ของงานอะคริลิกเหมือนเดิมก็คือปิดตัว
เหมือนเดิม
sub ด้วยอะคริลิกคุณผู้ชม
อะคริลิกใช่ครับแล้วก็ LED
แล้วก็เป็น LED สีแดงนะคะแล้วตัวเนี้ยก็แทนที่จะแบบว่าเปิดช่องให้เสียงมันออกดีๆก็
ใช่ครับ
ไปฉลุคุณผู้ชม
แต่ออกได้นะคือจริงๆที่ฉลุคำนวณแล้วว่าออกได้เต็มร้อย
เต็มร้อยใช่ไหม
ต้อง
อ๋อไม่ได้ฉลุแค่สวยงามเล่นๆ
ไม่ใช่ฉลุแค่ว่าแต่ต้องให้เสียงออกด้วย
แล้วออกให้เต็มประสิทธิภาพของเขาด้วย
ต้องครับต้องครับ
โอ้โหเป็นยังไงกับรถคันนี้พอแต่งออกมาเสร็จเรียบร้อยแต่งทีเดียวหรือทยอยแต่ง
ก็ทยอยด้วยนะครับคือเพราะว่ามันทิ้งรถทีนานเลย
เพราะว่าจริงๆแล้วรถใช้จริงๆ
ก็รถใช้งานครับ
แต่งเบ็ดเสร็จนี่กี่ปีคะ
ประมาณไม่ถึงปีอะครับ
นั่นไง
ดูว่าไม่ทยอยแล้วแหละ
ไม่ถึงปี
หนูว่าก็เหมือนไอ้นี่นะ
แต่ว่า มันไม่ค่อยอยู่บ้านนั่นเองอยู่ร้านมากกว่า
อ๋อ
โดยส่วนตัวแล้วถ้าจะแต่งเครื่องเสียงเนี่ยต้องแต่งยังไงถึงจะตอบโจทย์พี่ได้ค่ะ
ส่วนตัวผมชอบในเรื่องของการใช้งานทุกอย่างจริงๆ ไม่ว่าเราจะฟังแนว audiophile เราจะฟังแนว pop rock หรือว่าแม้กระทั่ง hip hop dance มันต้องตอบโจทย์เราได้หมดแม้กระทั่งดูหนังคนเรามีหลายอารมณ์ คนเราไม่ได้มีอารมณ์เดียวฉะนั้นการฟังเพลงก็เหมือนกัน มีหลายอารมณ์ในการฟังฉะนั้นโจทย์ในการให้การทำคือทุกอย่างมันต้องเอาหมด
คือเท่าที่ฉันอยากได้
ต้องครับ
ถึงจะจบในคันนั้น
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็อยากให้พี่ฝากถึงคนที่อยากจะตกแต่งเครื่องเสียง
จริงๆอยู่ที่ตัวเองถามใจตัวเองก่อนว่าชอบอะไรก่อน อย่างเราบอกว่าชอบหมด แต่บางคนบอกเฮ้ยผมต้องการฟังแค่แจ๊สหรือคุณต้องการแบบตูมตามดังๆคุณก็ทำมันไปอะไรอย่างเงี้ยคุณวางแผนก่อน
ไม่งั้นไม่จบนะหนูว่า
งั้นไม่จบครับถูกต้องคุณต้องตอบโจทย์ตัวเองก่อนว่าคุณต้องการอะไร และคุณมาหาร้านที่ปรึกษาดีๆ ถูกต้องไหมครับเมื่อคุณหาร้านปรึกษาดีๆได้ ตอบโจทย์คุณได้ คุณก็เลยจบในขั้นตอน
แล้วก็เงินไม่บาน
ถูกต้องครับ
และนี่ก็คือรถ สาวรับเชิญของเราคุณผู้ชมค่ะ Space Wagon คันนี้ที่สามารถใช้งานได้จริง สวยจริง ฟังจริงและตอบโจทย์ของคนที่ต้องการใช้งานจริง ๆ สุดท้ายแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าคุณจะชอบฟังแบบไหนหรือชอบแนวไหนความรักความชอบของแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไป
ครับ
เอาเป็นว่าตอบโจทย์ของคุณให้ได้แล้วกัน แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุ้มค่ากับเงินที่ต้องเสียไป วันนี้ขอบคุณสาวรับเชิญของเรามากๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้ข่าวว่าพี่เขามีรถหลายคัน โอกาสหน้าเราอาจจะได้ไปถ่ายคันอื่นด้วยนะ
ได้ครับโอเคครับ
ให้เกียรติอีกนะคะ
ครับ
เขาบอกไม่ให้ละเยอะ
หนูไปเต้นมาท่านั้นแล้วพี่ก็ไม่ชอบเลย
เขาไม่เอา ต้องเต้นดีๆ เออเต้นสวยๆ ใส่ข้างล่างอีก ใส่แรงอีก ใส่ข้างบนด้วย เอาข้างล่างกับข้างบนพร้อมกัน
พ่อแล้วพี่แป้งปวดตับแล้ว
อ๋อเหรอ
คุกกี้ดูไร้สาระนะคุณผู้ชมเนาะไม่เห็นเข้าว่าอีกเหมือนโอ๊บเลย
แจ้แม่เปลือกมังคุด
งงใช่ไหมคะคุณผู้ชมว่าเปลือกมังคุดคืออะไร เปลือกมังคุดก็คือดำดำฝาด
เอาสรุปนี้หนูด่าตัวเองเหรอ ใช่ไหม อันนี้นี่ด่าตัวเองใช่ไหมเนี่ย ทำไมจบที่สิ่งนี้ล่ะ
สวัสดีค่ะป่าแป้งป่าแป้งเอ็กซ์ซาวค่ะ
สวัสดีค่ะ คุกกี้เอ็กเซอร์ซาวนะคะ
สวัสดีค่ะ โอ๊บค่ะ โอ๊บเอ็กเซอร์ซ่า
Catch me up, catch me up, catch me up, baby. Waiting for, waiting for, waiting for you. Catch me up, catch me up, catch me up, baby.
วันนี้มาถ่ายคอลัมน์ X Girl ของนิตยสาร Sound Mobile ฉบับครบรอบ ฉบับ100ฉบับเล่มที่100ห่างหายจากงานถ่ายแบบไปนานมาก
心跳加快，吃一杯果凍抵禦這熱風。戀愛感覺會增加體重那。
วันนี้ก็มาถ่ายในชุดคอนเซ็ปต์ Colorful ค่ะ สีแป่นมากตัดกับสีผิวสุดฤทธิ์
哪怕再度面紅，不要給你看穿多討厭，好像玩冒險。約你午後見面，咖啡室相見，陪伴兩邊，蠻喜歡。
จริงๆแล้วคิดว่าตัวเองเป็นคนยังไง จริงๆง่ายๆนะคะ ติดดินแล้วก็ บ้าๆบอๆทะลึ่งมากถ้าสนิทนะถ้าไม่สนิทก็ไม่ทะลึ่งหรอกแต่จริงๆในรายการเราก็ทะลึ่งมากนะ <laughs> นั่นแหละตัวตนของกี้เลยค่ะ
感覺萬瘋癲，刻意無端碰面，愛你過分呈現慢一點，假拒絕卻想再見，想你願意被你遮擋。
คิดว่าตัวเองเป็นคนยังไงนะคะ ก็คิดว่าตัวเองเป็นคนดีค่ะ เป็นคนนิสัยดี น่ารัก น่ารักนะคะ น่าคบค่ะ ก็เป็นคนดีอะค่ะ เท่านี้ค่ะ
Catch me up, catch me up, catch me up, baby. Waiting for, waiting for, waiting for you. Catch me up, catch me up, catch me up, baby. Text 你 at 你在 Facebook 給你主動的自己，等你覆我已開始處理。
จริงๆเราเป็นผู้หญิงเด็กๆขี้อ้อนเชื่อป่ะ <laughs> ไม่เชื่อ เป็นผู้หญิงดุค่ะด้วย character จริงๆเลยนิสัยจริงๆก็ดุค่ะเกิดปีขาลไงเสือเป็นยังไงหนูเป็นอย่างนั้นเป๊ะ
處理計算約會日期，戀愛仿似細菌的感染，高熱得極端。每個漂亮症狀，趁充足光線同步上演，蠻喜歡，感覺蠻瘋癲，刻意無端碰面，愛你過分呈現慢一點，假拒絕卻想再見，想你願意被你。
ตัวจริงกับ character ในรายการเหมือนกันค่ะ เป็นในรายการนี้เป็นรายการเดียว เป็นที่เดียว ที่เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกไปค่ะ พ่อแม่ยังเห็นไม่ชัดขนาดนี้เลยนะคะเนี่ย พ่อแม่ก็ได้เห็นในรายการนั่นแหละค่ะว่าอ๋อลูกเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างนี้ค่ะ
再見，想你，願意被你遮擋視線。
Catch me up, catch me up, catch me up, baby. Waiting for, waiting for, waiting for you. Catch me up, catch me up, catch me up, baby.
กี้ว่าเหมือนกันเลยนะ กี้ไม่มีแต่งเติมเสริมแต่งเลย มี acting บ้างนิดหน่อย แต่ว่าจริงๆเราก็เป็น character นั้นเลย
快緊張釋放，即日可曝光。不要反抗，我多麼膽壯，秒秒快樂若狂，偏愛短信看怎麼招架，不用講電話。每個笑面句號，看得出牽掛存在愛嗎？慢喜歡，感覺慢瘋癲，刻意。
ฝากผลงานถ่ายแบบเล่มล่าสุดของปะแป้งด้วยนะคะห่างหายจากงานถ่ายแบบไปเยอะจริงๆ
คอลัมน์เอ็กเกิลค่ะ
ก็มีทั้งฮุกกี้โอ๊ะแล้วก็พี่ปาแป้งเลยนะคะ
ในฉบับที่100ของนิตยสาร Sound Mobile คุณผู้ชมแล้วก็ฝากรายการ X Sound ด้วยเป็นรายการที่เกิดจากความรักของทุกๆคนจริงๆรวมเป็นรายการนี้ค่ะเชื่อเถอะว่าถ้าใครได้ดูรายการนี้พวกคุณจะรักพวกเราทั้ง3คนค่ะ แกสิ
ต้องโดดอยู่ตำรวจเหรอ
ใช่แกก็ติดต่อกับซี
เอาใหม่
เอาออกด้วยอากาศอะแบบนี้แหละ
เอาจริงเหรอ
เออ ชอบ
สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะติดตามรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถดูได้ทาง YouTube ค่ะ เพียง search คำว่า Exercise ก็ดูรายการย้อนหลังของเราได้เลยค่ะ
แต่ถ้าเกิดอยากพูดคุยกับพวกเรานะคะ ก็สามารถพูดคุยกับพวกเราได้ทาง Facebook ค่ะ พิมพ์คำว่า Exercise
ใช่แล้วค่ะแล้วความสนุกสนานก็รวมอยู่ที่นี่ทุกคืนวันศุกร์เที่ยงคืนถึงตีหนึ่งทาง Speed Channel True Vision 94 ค่ะเจอกันที่นี่ทุกคืนแล้วคืนวันศุกร์ของคุณจะกลายเป็นวันศุกร์ศุกร์ในรายการ Exercise เราพูดซาวเสียงต่ำกันบ้างไหม Exercise
Exercise
เสียงกลางเสียงกลาง
มัน น่ารักอ่ะ
ฮะเสียงกลาง
X เซอร์ซาว
Exercise
โอ้เหมือนเดิมแหละพี่แป้
จริงเหรอ
ดูป่วยมาก
ขออีกทีนะเราจบเลยนะ
1 2 3 Exercise
บายบายอันนี้แหละ โอเค
Crazy in love, crazy in love.
ดาโก้ never let you down ศักยภาพไม่มีวันหมด
กรีนสลีน หุ่นดีไม่มีไขมันด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ 100%